สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ วันนี้หัวข้อคลิปก็คือมันสำปะหลังที่อื่นราคาถูกแต่ที่นี่ราคาสูงที่สุดนะครับไปดูว่าราคาพื้นที่ไหนสูงที่สุดนะครับ ยังคงครองแชมป์มาเป็นอันดับแรกต่อเนื่องมาหลายเดือนนะครับแล้วก็น่าจะหลายปีด้วยซ้ำก็คือในส่วนของ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ บริษัทชัยภูมิสตาร์ทจำกัด ราคาล่าสุดนะครับซึ่งปรับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สามบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบห้า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ตรงนี้เป็นราคาสำหรับพี่น้องชาวไร่นะครับ มันเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตั้งแต่ สิบสี่ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือรับซื้อเป็นมันรวมอยู่ที่ สองบาทสามสิบ ก็ยังสูงอยู่นะครับ ในขณะที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับซื้อถึง สองบาทหกสิบ นี่นะครับนี่คืออันดับหนึ่งในส่วนของราคามันที่ แพงที่สุดในประเทศนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูอันดับสองกันต่อนะครับก่อนที่จะมาดูอันดับสองก็มาดูในส่วนของสิ่งดีๆนะครับผู้สนับสนุนหลักสอเกษตรวันหยุด ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับเป็นสารฉีดทางใบหนึ่งซองใช้ได้สูงสุดถึงสิบไร่นะครับย้ำหนึ่งซองใช้ได้สูงสุดถึงสิบไร่ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดโดยเฉพาะช่วงนี้มันสำปะหลังกับอ้อยหลายๆท่านกำลังปลูกแล้วก็ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนก็เริ่มที่จะแตกใบใช้ฮอร์โมนตัวนี้ฉีดเร่งให้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับหรือท่านผู้ชมที่กำลังจะแช่ท่อนพันธุ์มันก็สามารถจะใช้ฮอร์โมนตัวนี้แช่ได้ มีส่วนผสมพิเศษนะครับสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับหนึ่งซองใช้ได้สิบไร่นะครับสูงสุดแล้วก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้จนกระทั่งถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็คือสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับเราไม่ขาย ซองละห้าร้อยบาทไม่ขายรับไปเลยนะครับหนึ่งซองเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมีค่าส่งด้วยสามสิบบาทรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท สองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญห้าซองเหลือแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับห้าซองเหลือแค่เจ็ดร้อยบาทสิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากซองละห้าร้อยบาท สนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรสั่งซื้อได้จาก ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า หก นะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะ inbox เข้ามาสั่งซื้อนะครับเป็นบริการเก็บเงินปลายทางขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ โดยสอเกษตรวันหยุดรับประกันคุณภาพ อันดับหนึ่งนะครับจังหวัดชัยภูมิโรงแป้งชัยภูมิสตาร์ท สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบห้า อันดับสองนี่มาแรงนะครับมาแรงเรื่อยๆขึ้นนะครับในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ บริษัท ซี วาย วาย Global จำกัดอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เชื้อแป้ง ราคาล่าสุดอยู่ทางด้านขวามือนี่นะครับเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ รับซื้ออยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับปรับขึ้นมารวดเดียวภายในสัปดาห์เดียวในยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเลย ในขณะที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพงที่สุดสามบาทห้าสตางค์นะครับ จะเห็นราคาถ้าเป็นเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ซี วาย วาย Global กาบเชิงสุรินทร์นี่แซง บริษัทชัยภูมิสตาร์ทไปแล้วนะครับ ของชัยภูมิสตาร์ทนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสองบาทแปดห้า ส่วน ซี วาย วาย Global กาบเชิงสุรินทร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่าราคาแพงที่สุดสำหรับเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ นี่คืออันดับสองนะครับ ไปดูอันดับสามนะครับอันดับสามยกให้ในส่วนของ บริษัทจอเจริญมาร์เก็ตติ้งอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยเข้ามาเป็นอันดับสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับซื้ออยู่ที่สามบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่า แพงแรงไม่หยุดเหมือนกันนะครับในส่วนของจังหวัดเลย ในขณะที่ ตามมาติดๆของจังหวัดเลยก็คืออันดับสามร่วมนะครับก็คือ Quality Start นะครับเดี๋ยวอันดับสองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไล่อันดับใหม่อันดับหนึ่งนี่จังหวัดชัยภูมินะครับจตุรัส ชัยภูมิ อันดับสองนี่กาบเชิงสุรินทร์นะครับส่วนอันดับสามยังคงเป็นหนองบัวระเวอยู่นะครับหนองบัวระเวชัยภูมิสามบาทยี่สิบนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบ ส่วนอันดับสามเมื่อกี้นี้เป็นจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย จอเจริญมาร์เก็ตติ้งจังหวัดเลยนะครับอันดับสี่นะครับ จอเจริญมาร์เก็ตติ้งสามบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมเชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ราคาเท่ากับบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งราคา เท่ากับในส่วนของ ราคาใกล้เคียงกับในส่วนของราคา ที่นครราชสีมานะครับนครราชสีมา สามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็ใกล้เคียงกับในส่วนของแก่นเจริญนะครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่ที่ราคามัน สูงที่สุดแชมป์ต้องยังคง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ยกให้จังหวัดชัยภูมินะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกให้จังหวัดชัยภูมิ ส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ยกให้จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นพื้นที่ที่ราคามันสำปะหลังแพงที่สุดในช่วงนี้ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมดูดีๆจะเห็นของชัยภูมินี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบห้า แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทแปดสิบห้า เนื่องจากลดลงเปอร์เซ็นต์ละสิบสตางค์ แต่พอมาดูของ ซี วาย วาย Global ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทสามสิบ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมเรียกว่าแซงในส่วนของ ชัยภูมิสตาร์ทไปแล้วในส่วนของราคามัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดโดยการสั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตร และก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณข้อมูลจากโรงแป้งที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียและสอเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ